สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ หก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะฮะอยู่กันที่นี่ครับ สนาม ไทยแลนด์เซอร์กิต นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ อตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะฮะอยู่ที่นี่ครับ ซุ้มของ Power Station นะครับ Harley of Bangkok นะฮะ Harley of Bangkok เนี่ย ก็จะเป็นสปอนเซอร์หลักนะฮะของทีมนี่ Moon Moon Eye Station Moon Eye นะฮะ ฮาร์เลย์สองคันนี้แข่ง ลงแข่งสี่โมงนะไม่รอฮะกลับบ้านก่อน เดี๋ยวตอนช่วงเที่ยงเนี่ยเนี่ยจะเป็นช่วง free run นะครับจ่าฝูงนำโดยรถไกล นะครับ คันนี้สุดยอดนะผมมาด้วยคันนี้ฮะ เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ หาเรียสตาร์ทไม่ติดฮะแบตหมด นี่คนนี้ก็เป็นสหายนะฮะรวมทางพี่จูนนะครับ เอ่อขบวนนี้ก็ที่ที่ไป free run ในสนามก็มีทั้งฮาร์เลย์แล้วก็นี่ด้านหน้าผมนี่ก็เป็นไทอัม นะครับ ทีมงานเช็คเล็กน้อยอ่าลงสนามกันแล้วนะครับ ขี่ไปเป็น ขบวนฮะอึดอัดเล็กน้อยนะจะปล่อยให้อัดกันปูด <laughs> ตรงนี้ครับเป็นจุดสตาร์ทนะครับ ซุ้มด้านซ้ายนี่เป็นน้องๆนะฮะจาก เทคนิคจากอาชีวะนะฮะมาแข่งรถมา ยังไง test รถอะไรเงี้ยนะครับ สนาม Thailand Circuit เนี่ยนะฮะ ก็ เอาตามตรงเลยนะ ไม่ค่อยดี เท่าที่ เราคาดหวังไว้สักเท่าไหร่นะฮะโดยเฉพาะเนี่ยตรงนี้ฮะ เลี้ยวโค้งขวาตรงเนี้ยนะฮะ ก็จะเป็น เนินแบบเนี่ย ลูกระนาดนะฮะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมฮะสั่นเลย นะครับ เนี่ยดูฮาร์เลย์คันนี้โอ้โห สั่นเลยฮะ ก็นักแข่งก็ต้องมีความเชี่ยวชาญนะฮะระมัดระวัง ตรงเข้าโค้งตรงเนี้ย นี่เราก็ขี่ไปกันเรื่อยๆสบายสบาย ขี่กัน สองรอบสนามเนี่ยก็ความเร็วก็ประมาณเนี้ยฮะ หกสิบ อ่านี่ฮะผมเอง <laughs> มาในมาดของจ่าสิบเอกนะครับ <laughs> ขี่ไปอัดคลิปไปนะครับ สบายๆส่วนนี้ก็จะเป็นทีมนะฮะทีมนักแข่ง แต่ละทีม ก็ มากัน เยอะไหมก็พอสมควรนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็อย่างที่บอกเป็นน้องๆ จากอาชีวะจากเทคนิคอะไรเงี้ยมากกว่านะครับนี่เป็นทีมแข่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันในเลขแรกเลยนะครับนี่ ที่เห็นเนี่ย เป็นเด็กนะครับ <laughs> อายุ ผมผมเข้าใจว่าอายุไม่เกิน สิบรุ่นนะอายุไม่เกินสิบสองปีแต่เด็กที่ขี่กันเนี่ยบางคนน่าจะ เก้าปีสิบปี เก้าขวบสิบขวบเองนะฮะ เนี่ย มี เท่าที่สังเกตมีผู้หญิงด้วยนะมีเด็กผู้หญิงประมาณสามคนนะ นี่ดูการเข้าโค้งนี่ เขาชิดเลยอะ รู้สึกว่า เนี่ยคันที่จะมาเนี่ยครับรู้สึกว่าจะเป็นผู้เอ่อเด็กผู้หญิงเนี่ยเนี่ย ผมสะบัดผมเปียสะบัดออกจากหมวกกันน็อกเลย <laughs> นี่เป็นรับรางวัลเห็นไหมฮะ เนี่ยดูดิฮะเด็กๆทั้งนั้นเลยอะขาถึงพื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับคล่อมมอไซค์ไป ก็ผมผมคิดว่าเราควรที่จะ support นะฮะเด็กๆเหล่านี้ให้ มีอนาคต ที่ดีสำหรับนักแข่งไปในระดับโลก MotoGP อะไรเงี้ยนะครับ ชื่นชมฮะชื่นชมเด็กๆที่เขามีความฝันแล้วก็ พยายามทำมันให้ดีพ่อแม่ก็ มีแม่มีอะไรลองสังเกตดูนะเออก็มาแบบ support ลูกมาให้กำลังใจลูกน่ารักฮะ เอ่อ นี่มอบรางวัลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่ นี่ฮะก็เป็น รถนะฮะจากน้องๆอาชีวะเทคโนโลยีอะไรเงี้ยนะครับนี่ เอารถมา test กัน ส่วนนี้ก็จะเป็น ผู้ใหญ่นะรุ่นรุ่นรุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อกี้เด็กนี่รู้สึกว่าจะสี่ร้อยซีซี นะครับเนี่ย เบอร์หนึ่งเบอร์สอง แข่งกันอยู่ สี่คันรุ่นนี้ ก็ สนุกฮะ ดูแข่งรถก็เพลินๆดีแม้อากาศจะร้อนแต่ร้อนไม่มากนะครับร้อนนิดหน่อย วันนี้โชคดีครับฝนไม่ตกนะครับ ก็เป็นช่วง ช่วงหน้าฝนนะครับ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้า ผมจะพาไปที่ไหน ไว้มาติดตามกันครับสวัสดีครับ